รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยนะครับเราตื่นนอนขึ้นมานะครับในช่วงเช้าๆพบกับเรื่องราวดีๆนะครับกับเรื่องราวที่เราได้ฟังเรื่องราวแห่งกุศลร่วมกันครับในรายการแต่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะกลับมาช่วงแรกของรายการกันครับพักกันสักครู่ก่อนครับ
สนับสนุนโดยกีตาร์โปร่งฟูจิยาม่าโจโจและแชมป์ กาโน่กล่องสีเหลืองตรามือรับเหรียญทอง น้ำปลาตราแม่ครัวฉลากทอง และสบู่สมุนไพรผิวนวล
คุณผู้ชมครับทำนำบุญในช่วงนี้เราก็มีเรื่องราวกิจกรรมบุญนะครับมาเรียนบอกกล่าวกับท่านนะฮะในเรื่องราวที่จะไปร่วมกันทำบุญที่ไหนอย่างไรกันเสมอมาครับและวันนี้เราจะไปทำบุญกันที่ไหนดีครับติดตามชมกันได้เลยครับ
เช้าวันนี้ทำนำบุญมีโครงการ การก่อสร้างอุทยานมาฆบูชานุสรณ์ ที่ท่านเจ้าประคุณ พระราชพิพัฒน์โกศล เจ้าวาดวัดศรีสุดารามวรวิหาร ได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ที่พระพุทธศาสนาจะครบ สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งรายละเอียดของโครงการการก่อสร้างอุทยานมาฆบูชานุสรณ์แห่งนี้มีอะไรบ้างนั้น เราไปพบกับท่านเจ้าพระคุณพระราชพิพัฒน์โกศลกันเลยครับ
ขอเจริญพร ต่อสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้มีโอกาสได้รับชมรายการจนในขณะนี้ แล้วก็ไปช่วงเช้าๆได้มีโอกาสพบพระเจอพระ ก็ถือว่าเป็นมงคล วันนี้พระภาพจะได้มาเจริญพร บอกเล่า ไปถึงโครงการ สำคัญโครงการหนึ่งในทางพุทธศาสนา จะเรียกว่า ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี้ เป็นปีสำคัญอย่างยิ่ง ที่พุทธศาสนาจะครบ สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ ขององค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาคเจ้า เรียกว่าพุทธยันตี นานาประเทศที่มีความเคารพนับถือพระพุทธศาสนา ก็จัดงานกันอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งตรงกับวันที่ สี่ มิถุนายน ศกนี้ ด้วยเหตุนี้เองอาตมาภาพจึงได้มีดำริในการจัดสร้าง พุทธอุทยานมาฆบูชาสอนขึ้น เพื่อเป็นการเฉลิม ฉลอง ในมหามงคลสมัยพุทธยันตี สองพันหกร้อย ปีนั่นเอง ต้นเกล้ารัชกาลที่สี่ คือพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีพระพิธีการเวียนเทียน ในวันมาฆบูชาขึ้น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม บัดนั้นจนบัดนี้ประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปี ก็ยังมีปรากฏที่ไหนได้สร้างเป็นพุทธอุทยานมาฆบูชาสอนขึ้น ก็คือได้สร้างองค์สมเด็จ พระมีพระภาคเจ้าแล้วสร้างพุทธรูป ปางประธานโอวาทปาติโมกข์ขึ้นหน้าตักถึงเก้าเมตรด้วยกัน พร้อมทั้งได้จัดสร้างพระอรหันต์ จำนวนทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ในสถานที่อันเหมาะสมและสวยงามก็คือที่น้ำตกสาริกาตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกก็มีขุนเขาล้อม มีน้ำตกสาริกาไหลผ่าน เรียกว่าเป็นสถานที่เหมาะสมและสวยงามในเนื้อที่ ห้าสิบสาม ไร่เศษ โครงการการสร้างพุทธอุทยานมาฆบูชาสรณ์ก็เริ่มมาตั้งแต่เดือนกันยายนจนมาถึงปัจจุบันนี้ ก็รับการ ส่งเสริมสนับสนุน จากท่านสาธารณชนเนี่ยกันเป็นจำนวนมาก ทำให้โครงการเนี่ยลุล่วงไปด้วยดี อาจารย์ภาพเสมอว่าทางพุทธศาสนานั้นได้ยกย่องผู้เป็นบิดามารดา ว่าเป็นพระอรหันต์ในบ้าน พระอรหันต์นี่ถือว่าเป็นพระที่เป็นขีณาสพ เป็นพระที่ตัดแล้วซึ่งกิเลสทั้งหลายทั้งปวง มีความปรารถนาให้ประชาประสบนิกร ทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีความสุขความเจริญ ชั้นใดประการใด ผู้เป็นบิดามารดาที่ได้ยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์องค์หลักองค์สำคัญในตระกูลในครอบครัว แล้วในชีวิตและจิตใจของผู้บุตรธิดานั้น ก็มีความปรารถนาเช่นเดียวประการเดียวกัน ฉะนั้นพุทธศาสนายกย่องผู้เป็นบิดามารดาว่าเป็นพระอรหันต์ ประจำตระกูล เพราะอะไร เพราะว่าผู้ให้อันยิ่งใหญ่แก่ลูก ก็คือให้ชีวิต ท่านทั้งหลาย ชีวิตที่ได้มานั้นได้จากผู้เป็นบิดามารดา หรือจากเป็นพ่อเป็นแม่นั่นเอง แต่แต่เล็กแต่แต่น้อยมา ท่านนิมิตทุกอย่างให้เรา ตอนนี้เราโตแล้วเรามีกำลังพอแล้วก็เนรมิตให้ท่านบ้างเนรมิตอาหารดีๆให้ท่านทานเนรมิตเสื้อผ้าให้ท่านได้นุ่งห่มเนรมิตบ้านให้ท่านอยู่เนรมิตบุญให้แก่ท่าน เข้าหลักทำนองที่ว่าอยู่ก็เลี้ยงกาย จากไปก็เลี้ยงวิญญาณนั่นเอง โครงการสร้างพุทธยานมาฆบูชาสอนขึ้นที่นครนายกนี้ ถือว่าเป็นเป็นโครงการหลัก เป็นโครงการใหญ่เป็นโครงการที่จะสืบต่อพุทธศาสนา ให้สถิตสถานไปแล้วก็เป็นโครงการที่ให้ลูกทุกคนที่เคารพพ่อเคารพแม่มีความกตัญญูจะได้ชื่อว่าลูกแก้วลูกขวัญลูกกตัญญูเนรมิต จะได้มีโอกาสได้สร้างพระหลานบูชาพระคุณท่าน ถ้าสนใจจะติดต่อโทรศัพท์หมายเลขเพิ่มเติมก็ได้ปรากฏอยู่ที่หน้าจอ แล้ววันที่เจ็ดเดือนหน้าที่จังหวัดวันที่เจ็ดมีนาคมซึ่งตรงวันมาฆบูชา อัตภาพก็จะกำหนดงานเททองพระเกศพุทธรูปนั่นเอง ขอท่านทั้งหลายผู้เป็นบุตรธิดา เชิญคุณพ่อเชิญคุณแม่ มาร่วมเป็นประธานเททองและเชิญเจ้าพระคุณพ่อ เชิญเจ้าพระคุณแม่ของท่านน่ะมาร่วมเททองกันในวันมาฆบูชาซึ่งตรงวันที่เจ็ดมีนาคมเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีขอเจริญพร
ได้ชมรายการของเรานะครับดูดีมีธรรมมาครบทั้งสามช่วงแล้วนะครับคุณผู้ชม ยังไงซะก่อนที่จะจากกันไปเรามีเรื่องราวของสาระธรรมนะครับในช่วงท้ายให้ท่านได้ชมกันอีกหนึ่งช่วงด้วยนะครับวันนี้ผมและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
เรามักได้ยินกันเสมอว่า ผู้เป็นบิดามารดานั้นเป็นพระอรหันต์ในบ้าน อันนี้องค์สมเด็จพระภาคเจ้ายกย่อง ผู้บิดามารดาอยู่เสมอว่าหนึ่งเป็นพระอรหันต์สองเป็นพระพรหมสามเป็นครูคนแรกหรือสี่เป็นหมอคนแรก ที่ในประเด็นที่ยกกล่าวขึ้นมานี้คือพระอรหันต์พระอรหันต์นั้นที่มีจริยวัตรอันงดงามประการใดมีจิตมีความปรารถนาดีให้แก่บุคคลทั้งหลายมีความสุขความเจริญประการใด ผู้เป็นพระอรหันต์ผู้เป็นบิดามารดาก็เช่นเดียวกัน เพราะเป็นมารดานั้นท่านมีหลักของท่านอยู่ห้าประการด้วยกัน หนึ่งสร้างสรรค์ สองสั่งสอน สามส่งเสีย สี่ส่งเสริมและให้เกิดความส่องแสง คุณธรรมของพ่อเป็นพ่อแม่หนึ่งสร้างสรรค์คือสร้างชีวิตขึ้นเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ต้องสั่งสอนปรารถนาลูกเป็นคนดี ประการที่สามส่งเสียมีการศึกษา ประการที่ห้าส่งเสริมทุกวิถีทางประการที่สี่ส่งเสริมทุกวิถีทางให้โลกนั้นบรรลุเป้าหมายแห่งความเป็นคนดีและที่สุดแล้วให้เกิดความส่งแสงขึ้นในสังคมนั่นเอง เพราะฉะนั้นผู้เป็นบิดามารดานั้นต้องทำหน้าที่ห้าประการคือหนึ่งสร้างสรรค์ สั่งสอนส่งเสริมส่งเสียและเกิดความสนนั่นเองเจริญพร
ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม